วัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวแผ่นรองเมาส์นะครับ สนใจก็สั่งซื้อได้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ราคา ไม่ถึงร้อยนะครับ ไม่ถึงร้อยนะครับ ก็เป็นรูปแผนที่โลกนะครับ เฮ้ยผ้าดีนะ ผ้าดี ดีเลย เออดีเลยนะครับ ลื่นแน่นอน เป็นผ้าแบบลื่นๆนะครับ โอ้ ยาว ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาคีย์บอร์ดมาวางคีย์บอร์ดกิ๊กก๊อกหน่อยนะเห็นไหมคีย์บอร์ดมาวาง นี่นะคีย์บอร์ด ก็เหลือๆนะครับ เหลือๆเลยวาง อันนี้เมาส์นะครับ เมาส์วาง เดี๋ยวหันไปหน่อยนะ หันไปเมาส์ เห็นไหมนี่เลย ลื่นๆเลย โอเคนะครับ ก็ถือว่าก็โอเคเลยนะครับ กับราคาไม่ถึงร้อยบาท ได้แผ่นใหญ่แล้วก็เรียบนะ เรียบด้วยเนี่ย วางปุ๊บเรียบเลย ไม่มีงอเลยนะครับ
ไม่มี
สั่งซื้อได้ใต้ล่างคลิปนะครับ